สั่งซื้อจอยเกมแท้ Xbox Play 4 หรือสินค้า Zowie Gear ทุกแบบได้ที่ JETKOY Shop ตามช่องทางด้านล่างครับ
5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีครับห่างหายกับพี่โกยไปประมาณ 2-3 วันนะครับ วันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ FIFA Online 4 นะครับเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์ของเราก็มีแพ็คใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า แพงสัสๆนะครับ แพงจัดๆแพงตั้งแต่แพ็ค 1,600 ละ แพ็ค 1,600 ที่มันมีแค่ 3 ใบเนี่ยคือมันเกินไปราคามันค่อนข้างจะสูงเกินไปนิดนึง 1,600 บาทได้การ์ด 3 ใบ ผมมองไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ จริงๆสัก 1,200 ก็พอละแต่ราคานี้ก็แล้วแต่ละกันนะออกมาแล้ว แล้วก็เขาก็ทำเป็นแพ็คใหญ่มาก็คือเป็น 1,600 3 แพ็ครวมเป็น 4,800 แต่ว่าได้เพิ่มอีกแพ็คหนึ่งสำหรับคนที่ซื้อ 3 แพ็คก็ไหนๆเขาก็ทำมาละนะครับ เราก็อุดหนุนเขาหน่อยละกันนะครับ สัก 2 กล่องพอจริงๆเงินก็มีเผื่อเยอะแหละ แต่ว่าอยากจะลองแล้วกันว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม ก็ซื้อ 2 ชุดได้ประมาณสักแพ็คละ 12 ใช่ป่ะ 2 ชุดก็ประมาณ 24อ่ะนะครับ จัดไปครับ 2 กล่องครับ ให้มันรู้จักกันไป 24อ่ะพอนะครับ เปิดไปเลยทีเดียว จะได้รู้ๆกันไปจบๆกันไปอ่ะได้เงินมา 8M ก่อนนะครับ 2 แพ็ค 9,600 บาท โอ้โห นี่กูเปิดหรือกูซื้อทองวะเนี่ยทุกวันเนี่ยนะนี่เปิดแพ็คใช่ไหมครับเนี่ย ใช่ไหมพี่ไม่ได้ไปซื้อทองหรือเปล่าใช่ไหมนี่คือเปิดแค่ 2 แพ็คเองนะ แล้วก็ได้ Star Point มาอ่ะกดเลย 320,000 พี่เหลือใช่ครับ 19 TY 1 ใบอ่ะรวมอันนี้ไปด้วย 19 TY ใบสุดท้ายละที่ยังไม่ได้แลกนะครับ จัดไปครับ มาอีก 1 ใบ83 มี 8 ใบ 88 ขึ้นได้ลุ้น TY กับ 19 TY อีก 8 ใบแล้วก็ 90 stat 90 up TY กับ TT นะครับ อีก 8 ใบทั้งหมด 24 83 24 แล้วก็รวม TY อีก 1 ใบครับ เป็น 25 ใบวันนี้จัดไปเลยครับ 83 พี่ขอเปิดรวดเดียวเลยครับโอ้ อะไร โอ้โห จะย่องธรรมดาก็ไม่ได้มันต้องมาย่องเป็นปี NHD ด้วยวะเนี่ยโอ้โหหนักชิบหายเลย อ่ะแล้วก็ เดี๋ยวขอเปิดเอง3ใบเปิดรวดเดียว5ใบแล้วกันนะขอใบหนึ่งก่อน88เฮ้ย เย็ดแม่ไม่เคยได้ เอ้ย ฟานได เอาดิมึงเอาวะคุ้มวะไอ้สัตว์ เฮ้ย มาวะ ได้อย่างนี้ดิ เอ้ยไม่เอานะ วิ่ง อุ้ย5ใบ อ้าวเฮียวาลานตัวเดิมที่หว่าไอ้สัตว์เอ้ยนึกว่าโดโอ้ วาลานมาอีก1ใบครับ19 TY โอเคอยู่ TY มา2แล้วครับตอนนี้ ต่อไปครับท็อป90ครับ ใบแรกครับ สวยๆสวยๆหน่อยวิ่ง วิ่งเฮ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยท้องแข็ง โอ้โหไอ้เหี้ยเห็นเสื้อแปลกๆไอ้สันนึกว่าแบบตำนานหรือว่าปีอื่นๆ โอ้ยเอ้ยหน่อย เอ้าวิ่งใครวะ4โอ้ เหี้ยเปิดรัวแม่งนะสัตว์ เปิดแม่งเลย6ใบ สวยๆดิขอแบบงามๆงามๆหน่อย เฮ้ย โอ้ โต้กูไปไหนวะนะ TY 2ใบดิ กี่ใบกี่ใบ TY กี่ใบ โอ้โหใบเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยก็ยังดี TY ออก3ใบ ใน24ใบก็คือแพ็คละใบ83 88 90ออกอย่างละใบ อ่ะใบนี้ครับ สุดท้าย ขอเป็นโดเถอะ ไม่เคยได้ในอันนี้ ID นี้เลยนะครับ CR7 มาเถอะมา ขอร้อง เอา โอ้ย หมดละ 9,600 โอ้ย สรุปก็ ไอ้ที่ตอนแรกคือมาคุ้มเลยนะตอน 83 นี่คือมาคุ้มเลยครับมาเป็นฟานไดก่อนเลย โอ้ยิ่งเปิดยิ่งเจ๊ง 83 คือคุ้มสุด ฟานไดนะครับด้วย <coughs> ได้รวมๆน่าจะประมาณพันหน่อยๆ 1,200 แล้วกัน 1,200 กลมๆไป แพงกว่าพี่ถึงบอกว่าแพ็คก่อนหน้านี้แม่งคุ้มกว่าเยอะที่เติม 3,000 แล้วได้ TY 3,000 ได้3ใบตอนนั้นน่ะคุ้มที่สุดแล้วครับเติมตอนนี้ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มไม่คุ้ม โอเคก็ได้รู้แล้วว่า 9,600 มันได้ประมาณไหน โอเควันนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปแล้วก็กด Subscribe Channel ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าและแพ็คใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับเจอกันครับสวัสดีครับ